ก็สวัสดีนะครับสวัสดีผู้ชมและผู้ติดตามทุกๆท่านนะครับ
ไปแจกวางบน ห้องอย่างเหรอ
ก็ในวิดีโอนี้นะครับ ก็ผมก็จะพาไปเที่ยวชม
สี่
ตลาดกลางคืนนะครับ หรือว่าถ้าในบ้านเราก็น่าก็เรียกเป็นแบบถนนคนเดินก็ได้นะครับ หรือว่าเป็นตลาดนัดก็ได้นะครับ ก็ในวิดีโอนี้นะครับ ก็จะพาไปเที่ยวชมนะครับ ตลาดกลางคืนของหลวงพระบางนะครับ ก็ในส่วนของวิดีโอนี้นะครับ ก็เป็น อี พี อี พี เจ็ด ของการมาท่องเที่ยวประเทศลาวนะครับ แล้วก็เป็น เอ่อ เป็นวันที่สองของการมาท่องเที่ยวประเทศลาวนะครับ ก็ในส่วนของวิดีโอนี้นะครับ ก็คือเราก็ผมก็ผมก็จะพาไปเที่ยวชมนะครับ ในส่วนของ ตลาดกลางคืนนะครับ หรือว่าถ้าเทียบกับในบ้านเราในในเมืองไทยเราในบ้านเราก็คือก็ ก็จะเป็นแค่เป็นถนนคนเดินนะครับ เป็นถนนคนเดินนะครับ ก็ เทียบเทียบเทียบแบบให้เห็นให้เห็นได้ชัดเลยนะครับ ว่าเหมือนถนนคนเดินบ้านเรานะครับ ก็จะมีจะมีสินค้าขายแบบหลากหลายนะครับทั้งของกินของใช้นะครับ
แก้วมาทุกร้าน ตัว
เสื้อผ้ารองเท้าอะไรพวกนะครับ งานศิลปะบ้าง
สองพันป่ายไม่เป็นล้าน
ผ้าสิ้นผ้าถุงอะไรประมาณนะครับ ก็มีก็มีขายมากมายนะครับ
สองพัน
สัมผัสหน่อยๆ
ก็เดี๋ยวจะพาไปชมนะครับ ว่ามีสินค้าสินสินค้าที่เอามาขายมีอะไรบ้างนะครับ
สองพันหนึ่งร้อย
เราก็ไป เที่ยวชมพร้อมๆกันเลยนะครับ
เอาอันนั้นมันสองพันทั่วนี่มันสองพันหนึ่งอ่ะ ก็ได้ล้านหนึ่งอ่ะก็ถูกแล้วเหรอ
ตลาด
ก็ตอนนี้คือเราก็ออกมาจาก ที่โรงแรมที่เราพักอยู่คืนนี้นะครับ แล้วก็ ก็ไม่ได้ห่างจาก ตลาดกลางคืนมากสักเท่าไหร่นะครับ ก็คือเราก็ ก็เดินมาเที่ยวชม มาดูบรรยากาศช่วงกลางคืนนะครับมามามาชมบรรยากาศ
ไปหาข้าวกิน อันนี้เดี๋ยวทีหลังวะเดี๋ยวห้ามือเป็นลมเลย
ต้องใช้คำว่าถนนคนเดินก็ได้เนาะก็ก็ใช้ มาเที่ยวชมถนนคนเดิน
แบบในบ้านเรา
ตอนกลางคืนของหลวงพระบางนะครับ นี่นะครับก็หลากหลายนะครับก็ ก็คือ
งานศิลปะงาน
คือไม่ได้ต่างจากบ้านเรานะครับโดยโดยเฉพาะเอ่อคล้ายๆแบบในเชียงใหม่ครับก็คือถนนคนเดินเชียงใหม่นะครับ ก็คือจะเป็น จะเป็นบรรยากาศนะครับ บรรยากาศอารมณ์ความรู้สึกก็ก็คือต้องใช้คำว่าเหมือนเหมือนกันเลยก็ได้นะครับ ก็คือ มีงานฝีมืองานแฮนด์เมดอะไรพวกนี้นะครับ แล้วก็มีเสื้อผ้าพื้นเมือง ผ้าสิ้นนะครับ ผ้าทอนะครับ ก็เอ่อ หลากหลายครับ ก็คือในวิดีโอนี้คือแบบพาเที่ยวแบบพาเที่ยวชมแบบเอ่อเล็กๆน้อยๆนะครับ เพราะว่า โดยรวมแล้วนะครับ ก็คือก็ไม่ได้ต่างจากบ้านเราอะไร อะไรมากนะครับ ก็เลยพาเที่ยวชมในระดับหนึ่งนะครับ ก็วิดีโอนี้ก็จะไม่ยาวมากนะครับ ปกติแล้วผมก็คือวิดีโอทุกวิดีโอนี่คือแบบว่าต้องใช้วิดีโอยาวๆทั้งนั้นนะครับ แต่ก็คือที่มันยาวเพราะว่าเราก็อยากจะเก็บบรรยากาศเนาะไว้บันทึกไว้ในความทรงจำเนาะว่า ครั้งหนึ่งเรามาณเวลาปัจจุบันนะครับเป็นยังไงนะครับ ปัจจุบันที่เราไปก็คือเออ พื้นที่ตรงนี้สถานที่ตรงนี้ว่า เป็นยังไงนะครับ ก็เลยแบบเออต้องแบบเก็บ คือบันทึกแล้วก็เก็บเก็บเรื่องเรื่องราวต่างๆนะครับ ที่เรามาท่องเที่ยวนะครับ เพื่อที่ว่า เอ่อเอาไว้ชมในวันข้างหน้านะครับ
ไส้อั่วลาไปยังไม่เคยกินเลย
ว่าเอ่อที่ผ่านมานะครับ ที่ตรงนี้ปัจจุบันในเวลานี้นะครับ วันนี้เป็นยังไงบ้างนะครับ
นี่ขายยังไงครับ
เท่าใดลูกเอาสาวพันบ่
ก็นะครับสินค้าแล้วก็ของขายของกินของใช้นะครับ ก็บอกตรงๆเลยว่าเหมือนกับบ้านเรามากๆนะครับ นะครับผมก็คือผมผมเป็นคนหนึ่งผมเป็นคนหนึ่งนะครับ ที่ชอบกินไส้อั่วนะครับผมเจอไส้อั่วที่ไหนคือถ้าถ้าดูสีแล้วน่ากินนี่คือแบบ
สองพันเอาเท่าไหร่
เอ่อผมก็จะซื้อซื้อกินทุกครั้งนะครับ
อ๋อลูกมีสิบห้าพัน
คือที่ผมมาซื้อเนี่ย แม่แม่ก็คือเอ่อ
ก็อิ่มเลยไม่อยากกิน
แม่แม่ค้าหรือก็เรียกแม่แม่เนาะก็คือ
กินไม่ได้ก็ได้
เอ่อ แม่เขาใจดีมากเลยนะครับแบบอืม
อันนี้สาวๆเยอะเนาะ
คือเรามือใหม่ในการใช้เงิน
ที่นั่งกินกันสาวๆ
เงินเอ่อกีบอยู่เนาะ
ที่นี่ปฏิสี่บาทที่นี่สี่บาท
ก็คือแม่เขาบอกว่ายี่ ยี่สิบพันนี่ก็คือแปลว่าสองหมื่นนะครับ
สี่บาทไทย บอก
สองหมื่นกีบนะครับ แต่ว่าผมเราก็ยังเรายังคือวันที่สองอยู่เนาะเราก็ยังใช้ตังใช้เงินยังไม่ยังไม่ค่อยคล่องนะครับ มันยังไม่คล่องนะครับ ก็เลยแบบเราผมก็ดึงออกมา มีประมาณสัก เอ่อ เอ่อประมาณ สิบห้าพันนะครับ หรือว่าหนึ่งหมื่นห้าพัน กีบนะครับ คือคือแม่เขาใจดีมากเลยนะครับ แบบแม่แม่เขาแบบ คือนะเรามีเงินประมาณว่าเรามีเงินแค่นี้แม่เขาขายให้เราได้นะแต่ปกติแม่เขาแม่แม่เขาก็จะขายแบบ
อย่ายุ่งได้มา ลืมอย่ายุ่งแล้วมึงมา
เอ่อ ครั้งละเอ่อ
ยุงครบ
ยี่สิบยี่สิบ ยี่สิบพันหรือว่าสองหมื่นกีบนะครับ แต่เรามีเท่าคือผมก็ดึงตังออกมาก็คือแบบมีเท่าไหร่แม่ก็ว่าเออแม่ก็ขายให้เราเท่านี้เออประมาณนั้นนะ
ชิมก่อนนะ
แม่เขาใจดีมากๆเลยนะครับ คือ ที่ที่มาเที่ยวนี่คือผมได้ซึมซับแล้วก็ได้ได้ความรู้สึกว่าเออ แม่แม่พี่ๆนะครับ ที่มาขายของนี่คือทุกคนใจดีมากๆเลยนะครับ ก็คือทุกเอ่อแบบ คือพูดจาไพเราะแล้วแบบพูดจาพูดพูดจาแบบเพราะมากนะครับแล้วก็รู้สึกว่ารู้สึกแบบชอบแล้วรู้สึกมีเสน่ห์มากเลยนะครับ
อะไรอย่างนี้
คือประทับใจมากๆเลยครับเอ่อพ่อค้าแม่ค้า
อ่านว่าอย่างไร สอมลายทองเลยอะไม่อย่างหู
เอ่อ คือป้าๆน้าๆแล้วก็เอ่อแม่ๆนะครับก็คือ
ร้านขายขนม
เอ่อ
สวนกาดแรง
คือคือเขาจะเอ่อแทนตัวเองว่าแม่นะครับคนคนที่แบบว่าเอ่อ
กาดแรง รอลิงไม่ใช่เหรอ ลาดแรงอะกะ
ที่มา พ่อค้าแม่ค้าเอ้ยแม่ค้านะครับแม่ค้าส่วนมากแม่ค้านะครับแบบ แม่ค้าแบบอืมจะแทนตัวว่าแม่แบบรู้สึกว่าฟังแล้วแบบลื่นหูมากเลยฟังแล้วแบบมีความสุขมากเลยนะครับ รู้สึกแบบอบอุ่นนะครับ คือรู้สึกเอ่อรู้สึกว่าอบอุ่นแล้วก็รู้สึกแบบมีความสุขมากเลยนะครับ ที่แบบที่ที่มาเที่ยวแล้วก็คือแบบเออเจอบรรยากาศนะครับ บรรยากาศในส่วนของการต้อนรับนะครับ การพูดคุยกันนะครับ คือชอบผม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 นี่คือประทับใจมากๆเลยนะครับ คือตลาดนัดเออหรือว่าถนนคนเดินเอ่อ ตลาดมืด หลวงพระบางนะครับ คือ บอกเลยว่าประทับใจมากๆเลยนะครับ ประทับใจมากๆเอ่อ
ก็พันสาม
ก็ในส่วนของสินค้านะครับ ก็สินค้าก็หลากหลายนะครับ ก็คือมีสร้อยมีสร้อยมีแหวนมี เครื่องเงินนะครับ ก็คือมีหลากหลายนะครับ ก็คือตามภาพที่เห็นนะครับ ก็คือผ้าผ้าถุงผ้าซิ่นนะครับ ก็ก็ก็มีขายหลากหลายนะครับ งานฝีมือเสื้อผ้านะครับ เสื้อผ้าที่มีสกรีเป็นสกรีเป็นแบบ เอ่อหลวงพระบางบ้างอะไรมากนะครับ หรือว่างานทอนะครับ หรือว่า นี่ครับกระเป๋าอะไรนะก็คือนะครับ ก็ก็ เอ่อไม่ได้ต่างจากบ้านเราเลยนะครับ โดยโดยเฉพาะโดยเฉพาะถนนคนเดินเชียงใหม่นะครับ ก็คือก็ขายของประมาณนี้นะครับ แต่แม่ๆทุกคนนะครับพูดจาดีมากๆเลยนะครับ นี่คือประทับใจมากๆเลยเรื่องของแบบ เอ่อคำพูดคำพูดคำจาของแม่ๆนะครับ หรือว่าพ่อค้าแม่ค้านะครับ คือแบบประทับใจจริงๆครับ ทุกคนแบบคุยดี คุยเพราะ คุยแบบน้ำเสียงน่าฟังมากๆอะครับพูดตรงว่าน่าฟังมาก อันนี้ประทับใจจริงๆ
คนนี้ไม่ลดละ เลยเขาไม่ลดให้อ่ะ
ครับ
ไม่ลดให้เลยประมาณ
ก็ระหว่างนี้นะครับก็ชมบรรยากาศไปเรื่อยๆนะครับ ก็ ก็ในส่วนของวิดีโอนี้ก็ไม่ได้ยาวมาก ไม่ได้ยาวมากนะครับ ก็ก็ก็ชม พาชมบรรยากาศในตลาดกลางคืนนะครับ หรือว่าถนนคนเดินหลวงพระบางนะครับ คือแบบบางทีก็แบบพูดตรงนะครับ บางทีก็คือเราเจอเจอแม่ค้าบางคนนี่ก็แบบ คือสินค้าที่แบบว่าเราเราก็คิดเราก็แบบเราก็ไม่ได้ใช้นะ แต่ว่าเราที่แบบเขา ความรู้สึกแบบอยากจะอุดหนุนนะครับ แบบอืมมันไม่อุดหนุนนี่คือ รู้สึกผิดอะอะไรประมาณนั้นคือคือทุกคนดีมากๆเลยนะครับ ทุกคนดีมากๆเลยพ่อค้าแม่ค้านะครับ
ซื้อตัว
ดีมากๆเลยนะครับแบบ
นี่ยังซื้อตัวเต้นอ่ะ ไปวังเวียงพูก
ทุกคนคุยดีคุยเพราะพูดจาดีมากเลยนะครับ
ใจ
ก็จะแบบอืม
ลองได้ไงเขาห้ามลอง
บางทีก็แบบนะ
หลอด
มันไม่ได้ใช้จริงๆอะนะแต่ว่าแบบอืมมันอดไม่ได้ที่จะ
ไม่ได้เราแจกไหมวะ
อยากจะอุดหนุนนะครับ คือใจแบบอยากจะอุดหนุนมากๆเลย
จริงๆก็อยากอุดหนุนเขาแต่กลัวมันแตกอ่ะ
แต่ว่าบางอย่างก็คือมันเออมัน คือไม่รู้จะไปใช้อะไรจริงๆนะครับ
ที่หน้าหรอ
ก็เลยแบบบางทีก็ต้องแบบ
เอาหรอ
ต้องฝืนใจที่แบบไม่ซื้ออะไรประมาณนี้แต่ใจจริงนี่คืออยากจะอุดหนุนมากๆเลย เพราะทุกคนคุย
ใส่หลุม
พูดจาดีมาก พูดจาเพราะ
ก็อยากจะอุดหนุนแต่ไม่รู้เอาใส่
น่าฟังมากเลยนะครับ อันนี้คือประทับใจจริง ๆ
อะไรดีวะ
คือมันเหมือนแบบเออแบบ เป็นญาติกันเป็นพี่เป็นน้องเป็น
บอกกับเสียงลูกลูกลูก
เป็นแม่เป็นลูกกันเลยนะครับ
แต่แต่ลูก
คือทุกคนพูดจาแบบ
ก็แกเพื่อขึ้น
ประทับใจต้องต้องบอกว่าประทับใจมากๆ
โอ้กูนี่เอากูเอา
อันนี้คือแบบซับซึ้ง
กดก่อนนะให้มันขึ้นกดก่อนนะ
ซึ้งเลยแหละครับซึ้งเลยซึ้งใน
กดก่อนครั้งเดียวพอ
เอ่อ เอ่อ
โอเค
เดี๋ยวแป๊บนึง
มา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 
การบริการแล้วก็การพูดคุยนะครับ
เสียงลูกแล้ว บึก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 มามา
ก็
กดเลย
นะครับถ้ามีโอกาสก็จะไปเที่ยวจะไปเที่ยวใหม่นะครับ
แค่
ถ้ามีโอกาสนะครับ
บ๊ายบาย
คือทุกคนกันเองมากเลยนะครับพ่อค้าแม่ค้านะครับ กันเองมากๆเลยนะครับ คือแบบเที่ยวแล้วก็รู้สึกมีความสุขนะครับ
นี่เนาะกล้องนี้เนาะเราจะใช้แห้งครับ
มีความสุขกับการมาท่องเที่ยว
ดีอยู่ดี
มีความสุขแล้วทำให้เรารู้สึกประทับใจแล้วก็อยากจะกลับมาอีกนะครับ
จ้า นี่ขายแบงก์เก่าเนาะ
อ๋อเฟิงมันใส่เอาอยู่
นี่ครับหลากหลายมากๆนะครับงานเงินก็มี
ไม่งานแบบนี้ใส่
อืมอืมอืม ทำมาจากลูกระเบิดเนี่ยเหรอ
ฮะ
เนี่ย
คือประทับใจที่ประทับใจใน
ระเบิดสงครามอ่ะ
จากลูกเบิด
มิตรภาพนะครับมิตรภาพแล้วก็คือแบบ
ตรงเนี้ยที่อยู่นี่
เอ่อน้ำเสียง แล้วก็
นี่ลูกระเบิดสงคราม
การการพูดคุยกันนะครับต่อรองราคากันบ้าง
ใส่อย่างวะเอาอย่างอย่าง
อะไรประมาณนั้นคือประทับใจมากเลยนะครับ
ไม่ไม่เอา ลุงเขาคนแบบให้
ก็คือเราจะซื้อไม่ซื้อเอ่อแต่ละเอ่อแม่แม่ทุกคนก็คือแบบแม่แม่พี่ๆ
เฮาไง
จริงๆ
น้องๆที่ขายของนะครับ
งาม
ก็คือไม่มีไม่มีเลยนะครับ หน้าแบบหน้าแบบหน้าไม่พอใจอย่างนี้คือแบบว่าบอกตรงว่าไม่เคยไม่มีสักคนเลยนะครับ แบบ แบบ เนี่ยแหละครับ คือสิ่งที่ผมเป็นผมเป็นคนหนึ่งที่ชอบที่แบบมิตรภาพดีๆมิตรภาพที่ยิ้มแย้มแบบ คือซื้อไม่ซื้อเนาะก็ไม่เป็นไรเนาะบางคนก็แบบ นะมันมันบางอย่างก็คือเราไม่ได้ใช้จริงๆอะครับ
สำลีสำลีเบากว่า
คือแบบอืม เอาไปก็แบบอาจจะแบบ มันไม่รู้จะเอาไปใช้อะไรยังไงนะครับ บางอย่างก็คือแบบอืม
แพงไหม
มันไม่ได้ใช้ก็เลยแบบ ต้องต้อง
กี่บาทไทย
ฝืนใจที่แบบต้องใช้คำว่าฝืนใจที่แบบ ต้องออกต้องออกจากร้านเขาอะแบบ คือเกรงใจเขาอะเออประมาณนั้นคือเกรงใจเขาอะเกรงใจคนคนขายคน เกรงใจแม่แม่พี่พี่ๆที่ขายของอะครับแบบ
เหมือนน้ำมันแมวไง น้ำมันแมว
ทุกคนแบบพูดคุยพูดพูดคุยดี
ซื้อมาใหม่ไม่ใช่ละเกีย
พูดจาสนุก
ก็นั่นแหละ
ก็เลยทำให้แบบบางทีแบบ อืม
คือจนแบบว่าต้องยอมไม่ยอมจริง
กลายเป็นว่าเราเกรงใจอะครับ เกรงใจมากเลยว่าแบบไม่ไม่กล้าถามมานะครับ แต่ทุกไม่ว่าถามร้านไหนนะครับ ทุกคนแบบพูดจาดีมากๆเลยนะครับ บอกเลยว่าประทับใจสุดๆเลย ก็ในวิดีโอนี้นะครับ ก็ไม่มีอะไรมากมายนะครับ ก็พาเที่ยวชม ถนนคนเดินนะครับ หรือว่า
ไม่หวานมาถ่ายทุกถ่ายถ่ายไปได้
ตลาดกลางคืนของหลวงพระบางนะครับก็ประมาณ
เขาอยู่ฝั่งนี้ถ่ายไปแล้วสวยมาก
ก็เล็กๆน้อยๆนะครับ ก็นะครับ ก็ประมาณนี้แหละครับ ไม่มีอะไรมากมาย ก็สินค้าก็
อยากอาบน้ำ
ก็ คล้ายๆกับบ้านเรานะครับ แต่ว่าประทับใจในมิตรภาพนะครับประทับใจใน
แต่ว่าอากาศต้องเปลี่ยนนะนะพูดถึงนะ feel แบบท่องเที่ยวแบบชิวๆอันนั้นมันจำเป็นเลยแหละไม่งั้น
การพูดคุย คือเป็นกันเอง เป็นกันเองมากๆนะครับ ก็คือพูดจาอย่างกับเป็นแบบพี่น้องเป็นญาติกันเป็นพ่อเป็นเออเป็นเป็นลูกเป็นแม่กันเลยนะครับ ก็วิดีโอนี้นะครับก็ขอก็ประมาณนี้นะครับ ก็ขอบคุณมากๆนะครับ ขอบคุณผู้ชมและผู้ติดตามทุกๆท่านนะครับ ที่เข้ามาติดติดตามรับชมนะครับก็ ก็ไว้พบกันใหม่นะครับใน อี พี หน้านะครับ ก็คือ อี พี หน้าก็น่าจะเป็นการเดินทางจากเอ่อ จาก หลวงพระบางนะครับ แล้วก็ไปหนองเขียวนะครับ ก็การเดินทางจะเป็นยังไงก็คอยติดตามชมกันนะครับ เอ่อแล้วไว้พบกันใหม่นะครับในวิดีโอหน้านะครับ ขอบคุณผู้ชมและผู้ติดตามทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ แล้วพบกันใหม่นะครับใน อี พี หน้านะครับ
Pas de soleil, pas de soleil.